เร็วได้เร็วเฮ้ยโย่ เร็ว
ภูเก็ตก่อสวรรค์ ปวงจิตฉัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับทุกเรื่องราวของชาวท้องถิ่นมาเรียนรู้วิธีทำกินและวัฒนธรรมความเป็นอยู่แบบชาวบ้านในรายการตีหม้อเคาะกระทะพร้อมกับผมคนใต้รับหน้าที่บรรยายตรงนี้เหมือนเดิมครับเราก็รังสรรค์เมนูเด็ดเมนูร้อยกันมาถึง อี พี ที่สามสิบเอ็ดแล้วมาถึงเทปนี้ อี พี นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปตีหม้อเคาะกระทะกันในเมืองที่แหลกติดอันดับสองของประเทศว่ากันว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต่างให้ความสนใจและอยากมาเยือนเยี่ยมให้เห็นกับตาดังคำขวัญไข่มุกอันดามันสวรรค์เมืองใต้
ป่าตองโสภาราวัยแหลมกา
หาดทรายสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อแช่มจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ
เพลินหาดในยามงามสลางสวนสนไม้ขาวมีมน
ก็ต้องขอขอบคุณสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ชมผาสุรินทร์พรหมเทพแหลมหิน
ที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆในวิถีชาวบ้านเพื่อสืบสานและถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นออกมาเป็นรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับอีพี
โสพินในหาร สิเรสวย
นี้เราจะไปเรียนรู้กันว่า
ทิวทัศน์ตระการสำราญอุรา
วิถีชีวิต วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์อาหารมันเกี่ยวข้องและบรรจบกันได้ยังไงแต่ก่อนจะไปรังสรรค์เมนูเด็ดเมนูร้อยตามสไตล์ตีหม้อเคาะกระทะช่วงนี้เราไปทำความรู้จักเมืองภูเก็ตกันก่อนครับ
พบกับรายการตีหม้อ
มุกจันน้องพี่เป็นยอดนารีเทวีเก่งกล้า สู้ศึกศัตรูผู้มาบีทา อนุสรณ์สง่าอนุสาวรีย์ หลวงพ่อแช่มเลิศเกียรติคุณประเสริฐชนเทิดความดี นำปราบภัยพานอภิบาลบุรีวัดฉลองแห่งนี้
จังหวัดภูเก็ตยินดีต้อนรับนะครับ จังหวัดภูเก็ตนั้นเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆครับ แต่ว่ามันมีความสำคัญมาก มากแทบจะมากที่สุดในแง่ของสินค้าส่งออก กล่าวได้ว่านอกจากคนไทยชาวมาลายูในสมัยรัชกาลที่สองข้ามไปถึงรัชกาลที่สามเนี่ยเราเริ่มทำสนธิสัญญาเบอร์นี่กับอังกฤษเกิดการค้าที่ก้าวหน้ากว่าเดิมทำให้พี่น้องชาวจีนเนี่ยเริ่มทยอยเข้ามา สิ่งที่วิเศษที่สุดของภูเก็ตจนกลายมาเป็นวันนี้นั่นก็คือแร่ดีบุกนะครับ อย่างที่ทราบกันดี แร่ดีบุกทำให้เมืองภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นเมืองสามัญหรือเมืองปกติขึ้นมา ขุนนางคนสำคัญที่ถูกเลือก ขึ้นมา ปฏิรูปหัวเมืองฝั่งอันดามันก็คือพระยารัศดานุประดิษฐ์ หรือชื่อ ของท่านก็คือคอซิมบี้ ถนนถลางนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิรูปเมืองภูเก็ต เขตเมืองรอบๆถนนถลางจะถูกแบ่งเป็นโซนที่เรียกว่าโซนนิ่งนะครับ นี่สมัยรห้านะครับจังหวัดอื่นไม่มี ภูเก็ตมีการยกระดับกฎหมายทางด้านการศึกษาให้เกิดการศึกษา ภูเก็ตคำกล่าวที่ว่ามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์เนี่ยแต่ความหลากหลายหรือการผสมผสานกันไม่ว่าเรื่องของภาษาวัฒนธรรมการผสมผสานทางอาหารครับเป็นการผสมผสานที่ไม่มีพรมแดนขีดกั้นเลยพี่น้องต่างชาติพันธุ์ยุโรปมาแบบมิตรมาแบบศัตรูอะไรก็แล้วแต่ชาวภูเก็ตจะคัดกรองเอาไว้ แต่สำหรับเรื่องอาหารแล้ว อาหารทั้งโลกที่เข้ามายังภูเก็ตอย่าลืมนะครับภูเก็ตเป็นเมืองท่าเพราะฉะนั้นเราจะต้อนรับขับสู้นักเดินเรือทั้งโลกความสัมพันธ์นั้นอยู่บนโต๊ะอาหารมากที่สุด นะครับเพราะโต๊ะอาหารนั้นจะมีรสเค็มมันแบบจีนแต่จะมีรสเผ็ดแหลมแบบชาวใต้ของไทยและเป็นข้อตกลงการประนีประนอมบนโต๊ะอาหารที่เกิดการสมานฉันท์ที่ดีที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดของอาหารภูเก็ตก็คือทะเลหรืออาหารซีฟู้ดเป็นสิ่งที่หาได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ต่อยอดจากชาติพันธุ์ต่างๆที่มาทิ้งมรดกทางด้านอาหารเอาไว้ให้กับเรา
พบกับรายการตีโม
เราก็ได้รู้ประวัติเทมาของเมืองภูเก็ตกันพอสังเขปแล้วครับท่านผู้ชม มาถึงตอนนี้ชาวตีหม้อเคาะกระทะของเราก็เดินทางชมเมืองและแวะชิมของเด็ดของร้อยในจังหวัดภูเก็ตและเมนูเด็ดที่ขึ้นชื่อสำหรับที่นี่ก็คงไม่พ้นวิถีชาวเลชาวเกาะกับวัตถุดิบสดๆใหม่ๆที่หาได้ในท้องถิ่นและเมนูเด็ดส่วนใหญ่ก็เป็นเมนูที่ผสมผสานระหว่างอาหารไทยท้องถิ่นแบบโบราณอาหารจีนอาหารอิสลามไปจนถึงอาหารฝรั่งแบบชาวตะวันตกก็มีให้เลือกชิมกันมากมายหลากหลายเมนูเลยครับ หลังจากได้เดินทางชมเมืองและทำการชิมจนอิ่มท้องแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ชาวตีหม้อเคาะกระทะเขาจะมารังสรรค์เมนูเด็ดเมนูร้อย และวัตถุดิบชิ้นแรกที่เราต้องออกเดินทางไปหานั่นคือยานัดหรือว่าสับปะรดเมืองภูเก็ตของเด็ดประจำถิ่นที่หากินกันได้ตามฤดูกาลครับ
สับปะรดภูเก็ตเรานะครับนะเมื่อสมัยก่อนก่อนประมาณห้าห้าหกสิบปีที่ผ่านมาเราเรียกกันว่ายานัดพลังพอเราได้มาจากปีนังแถวโน้นนะครับเข้ามาปลูกรสชาติดีกรอบหอม เนื้อเรื่องจัดนะครับนั่นเลยก็เป็นที่ถูกอกถูกใจกันเมื่อสมัยก่อนนี่ฟังภาคใต้เรานี่เราจะปลูกไปค่ายถึงปีนังสมัยเขียนหน่วยหนึ่งยี่ห้าตังห้าสิบตังครับนะเป็นที่ชื่นชอบในเรื่องของรสชาติในความหอมความกรอบและก็เป็นความเชื่อ ฟังตายวันเรานี่คนจีนมาการเราถือว่ายานัดนี้หมายถึงองค์หลายที่มีตารบมดเป็นพ้นไม้มงคลสำหรับไหว้ไหว้เจ้าคือคือความเป็นมานะครับนะนี่เราเรียกว่ารู้ขนาดกลางสักขนาดใหญ่จะย่อยกว่านี้นะอันนี้เป็นขนาดกลางที่ถ้าว่าเขาค่ายนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตานี่เป็นขนาดกลางสิบห้าตาขึ้นบนนี่เป็นขนาดย่อย
ขนาดเล็ก
ขนาดเล็กนี่ก็คือต่ำกว่านี้
และมาถึงวัตถุดิบชิ้นที่สองของเราครับอยู่กลางเกาะแบบนี้ก็คงไม่พ้นอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลก็ต้องออกเรือลงเลไปห้าไปจับกันสดๆเลยครับวัตถุดิบชิ้นนี้ก็คือปูดำอีกหนึ่งวัตถุดิบในท้องถิ่นในท้องที่ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตภูมิใจนำเสนอมากๆครับ
วันนี้อยู่กันที่กลางเลบริเวณแหลมฮะ
กับผมเลยมา
ใน ตำบลรัชดา พื้นที่นี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปูดำอาจารย์กุ้งก็เลยนัดที่ม่านผ้าที่ม่านรายการตีหม้อกอตา หมาปูดำพวกนี้น้ำมันน่ะตัวน้ำมัน
แต่เดี๋ยวเราจะจอดเรือลำนี้ไว้ตรงนี้ตั้งแต่เดี๋ยวเราจะไปเก็บปูด้วยเรือลำเล็กสองลำก็อยากเรืออะไรเนี่ย เรือพีชกับเรือพีชสองลำจะมารับเราแต่เดี๋ยว ผมกับพี่พี่ล่องกาวกับ
ก็เป็นวิทยากรให้เราวันนี้ในการ
เป็นวิทยากรแล้วก็พาพวกเรามาชมวิถีชีวิตของชาวเล่กับผม ก็อยากดักไส้นะ
วางไส้
อ๋อวางไส้
วางไส้ปู
จากผม มันปูเข้าทางไหน
ปูเข้าทางนี้ครับ
อ๋อเข้าทางนี้มีรองปูจะมีรองครับ
เข้าแล้วมันออกไม่ได้เข้าเลยออกไม่ได้
เริ่มหมดลำแล้วอยากนนโรปากเข้าทางนี้
ไม่เอาข้างเข้าแบบนี้
โอ้
น้ำดันมาแบบนี้
ครับครับครับ
ปูมันจะได้ลบเข้าข้างถ้าเราใส่แบบนี้มันโอได้
อ๋อ
น้ำเปิดเนี่ย
เออเนี่ยโอ้อันนี้ออกก่อนครับท่านผู้ชม
เอาเอานี่ออกก่อน
อ๋อนี่ออกปั๊บตึงปุ๊บ
ตั้งถุงไปเลยแล้วก็
มาตัวมาเลย ตึงควับปะนี่ตึงมันมีมันมีตัวล็อกเลย
เนี่ยล็อกเลยเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านทำ
อันนี้ตังไง
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ที่ชาวบ้านทำ
เยื่อเยื่อ
เยื่อไก่ครับ
โอ้ใจไก่นะ
โครงไก่ได้เลย
โอ้พอเราว่างได้แล้วครับอ่าใช้เวลาสักที่เยอะโมง
น้ำลงถึงจะเก็บใส่ได้
โอ้ตรงไว้น้ำลมนี่ครับซึ่งแต่เดี๋ยวพอว่างเสร็จเดี๋ยวก็ไปเล่ที่ไปล่วงดักไป นี่เป็นเป็นลึกครับอ่าถ้าลึกไม่ลงครับผม
อ่าตอนนี้มาถึงเวลากู้แล้วกู
ครับ เราจะทำการกู้เพราะว่าพี่ล้มบอกว่า ให้เล่เนี่ยครับ นี่
เดี๋ยวเราไม้ไว้
อันนี้เล่เล่เป็นสัญลักษณ์ควับเลยควับเลยแกะมาเลย ถึงก็ตามเชือกไปเลยครับ เฮ้ยไอ้ยาสามตัวโอ้ว้าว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 ตับตาลุดตับตาลุด เฮ้ยยา มาเร็ว ได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเว้ย
โลต่อร้อยอะครับพี่
ไอ้ยา
โอ้ตัวตัวขนาดนี้โลสามร้อยห้าราคาสูงเหรอ
ครับไอ้ยาได้แล้วได้แล้ว
โอ้เร็วนี้ถ้า
ใส่สามตัวโล
อ๋อนี่เป็น
ไอ้ยา
ตัวโล
อ๋อนี่ปูเนื้อครับครับไอ้ยาเห็นกันรู้เลยนะ
เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเดี๋ยวเจอแล้วปูไข่เดี๋ยวปูไข่
โอ้โอ้ กี่สุดยอดเลย
ปูไข่แล้ว
โอ้ยยาตัวนี้นะ
และตอนนี้วัตถุดิบของเราก็ได้มาครบแล้วครับว่าแต่จะปรุงเป็นเมนูเด็ดเมนูร้อยแบบไหนและใครจะมารังสรรค์ให้เราได้ชมได้ชิมกันวันนี้เดี๋ยวติดตามโก๋มิตรและทีมงานไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
โอเคนี้เป็นวิธีเจ้าเลยถึงเราได้วัตถุดิบมาแล้วครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเราก็จะพาไปรังสรรค์
ตีหม้อราชภัฏภูเก็ต
โอ้ย
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตดุจดังเพชร
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ผมโก๋มิตรและทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะวันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดภูเก็ตและเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะวันนี้ก็ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้เชิญทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะมารวมชมรวมจิ้มและก็สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
ยินดีต้อนรับทีมงานตีหม้อเคาะกระทะด้วยนะคะก็โอ้โหยินดีมากเลยค่ะที่ทุกคนมา ช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมของภูเก็ตนะคะแล้วก็ทั้งการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยของเราด้วยค่ะโก๋มิตรเป็นไงบ้างคะมาภูเก็ตค่ะ
รู้สึก happy เลยครับผมใหญ่มากๆครับผมแล้วก็ได้ไปเที่ยวได้ไปชมร้านที่ท่องเที่ยวได้ชมของดีของเด็ดของอร่อยร้านที่ท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ได้ช่วงช่วงเช้านะมีวิชากรรมวิชากรรมก็ได้ได้รังสรรค์ เมนูอะไรส้มตำใช่ไหม
ส้มตำ
ครับซึ่งอีกเมนูนึงคือ
นุ่มอังกูครับ
อ่านุ่มอังกูหรือว่า
นุ่มเตา
นุ่มเตาครับผม
เตาครับ
แต่หลังจากนี้ก็เราจะรังสรรค์เมนูกันสักหนึ่งเมนูครับ
ครับ
กุ๊กกูครับ
ครับผม
กุ๊กกูจะรังสรรค์เป็นเมนูอะไรครับวันนี้
วันนี้ครับเราทำแกงคั่วทีนะครับปูดำกับสับปะรดกับเมนูรักที่เรารังสรรค์ขึ้นมานะครับเพื่อมาให้รายการตีหม้อเคาะกระทะได้ชิมแล่ฝีมือของคนราชภัฏภูเก็ตนะครับ
อ่าครับผม วัตถุดิบคือปูดำใช่ไหมครับตอนนี้ก็คือตั้งมาเรียบร้อยแล้ว
ปูดำ
ปูดำครับผม
ว่าจะหาได้นะผมมินนะครับ
ผม
นี่ยังไม่อาบน้ำที่ครับ
สับปะรดก็ได้มาแล้ว
ค่ะ
ก็จ่ายเวลาห้าห้าวันห้าคืนครับ
ปูดำลงหนังเรือลงทะเลสับปะรดข้าวสวนไปฮักมาเอง
ครับผมฮักมากับมือ
ฮักมากับตีน
ความเด่นของสับปะรดภูเก็ตนะครับจะมีรสชาติหวานและก็หอมกรอบครับอมเปรี้ยวนะครับ
แต่ความหวานของ
เครื่องแกงครับ
มีอะไรบ้างครับ
หลีปีแห้งหลีปีซอส
ครับ
พริกไทยดำ
พริกไทยดำ
เกย
เกย
นะครับ
ครับ
กีมินกับกีมินอ่าใครใบกรูดอ้อมแดงหัวเทียมนะครับ
ก็โอเคครับ
ครับแล้วก็มีเกลือด้วยนะครับ
ครับก็เป็นเครื่องคั่วต่อไป
ครับผม
ตำมาเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เหลือแต่คัดไม่ได้คือ
น้ำตีครับ
อ่า
ครับกันแล้วครับเราแยกหัวห้างนะครับหัวตีก็ห้างเถนะครับ
อ๋อนี่คือ
อันนั้นคือหัว
หัว
คือหัวตี
หัวกะทิ
ครับ
อนุห้างอ่างกะทิ
ครับ
ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วครับท่านผู้ชมเมนูวันนี้คือ
แกงคั่วตีปูดำไส้ยานัดครับ
ตัวอย่างพร้อมอาจารย์กุ้งเชิญก่อไว้ครับ
อ๋อท่านผู้ชมครับตอนนี้ไว้พร้อมแล้วครับ
เอา ตั้งไว้ได้แล้วนะครับหัวถีใส่ลงไปหนึ่งหัวก่อนนะครับ
เอาใจวัวครับ
กับหัวถีครับเผื่ออะไร
โอ้ผม เปิดได้ครับ
นะครับเผื่อเราจะเคี่ยวเครื่องให้มันหอม้
โอ
ครับหมดเลยนะครับตรงนี้เราใส่หมดเลยนะครับ
ได้มาเลยครับนะ ได้กรอกกันนะครับ
กรอกไม่ต้องเลยกรอกกรอกไม่เวลใช่ไหมครับ
โอเค
เราจะใช้น้ำดื่มรางนะครับน้ำดื่มสะอาดนะครับต้องเป็นน้ำดื่มของแขกแท้เท่านั้นน้ำดื่มมหาลัย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเป็นน้ำดื่มของมหาวิทยาลัยเลยนะครับนะ
ครับเราเคี่ยวเคี่ยวเครื่องให้หอมนะครับตัวเครื่องหอมจี้นะครับตัวเดี๋ยวเราก็ใส่ห้างตีลงไปอะไรเครื่องครับ
อาจารย์ครับ มามาช่วย พวกเครื่องนี้ครับ ได้ได้เครื่อง
เราทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะให้เครื่องมันหอมครับให้แกงน้ำแกงของเรามันหอม
อ๋อ อาจารย์ช่วยได้กว่าอีกครับได้กว่าอีกครับ
นะครับ
ได้หน่อยตานัดได้กว่าอีกได้กว่า
ทุกมานานแล้วไหม
กุ๊กมานานแล้วไม่น่าจะเพิ่งมาเป็นกุ๊กครับ
ครับ
เพื่อมาต้อนรับรายการนี้โดยเฉพาะครับ
จัดเย็นเลยครับผม
ทำไม่ร้อยไอ้ถือ
ไอ้ยา
ถือโควิด
ไอ้ยา ตามเลยฮะ
ตามด้วยห้างทีครับ
ห้างกะทิครับผมตามด้วยห้างกะทิ
โอเคไม่ต้องตีหมดนะครับ
ตอนนี้ <coughs> เครื่องดังเดือดดังร้อนเลยครับ
ครับเครื่องเดือดแล้วเราตามด้วยปูครับเอาปูใส่ลงไปครับ
<coughs> ตามเลยครับปุ๊ก ครับผม
ตีข้าวตาครับอ่าเราก็เอาปูไว้จมน้ำถีนะครับให้จมน้ำเกลืองแล้วก็เราตั้งว่าเราไม่ต้องคนนะครับเพราะว่ามันจะข้าวตามด้วยหัวถีนะครับ
ครับผม โอเคไหม แน่ใจนะครับ
ครับใส่หมดเลยนะครับ
โอเคครับตามเลยว่าตีครับท่านผู้ชม
กับ
อ่าบ้านเดี๋ยว
ขวัญข้าวตานะครับ
อ่า
โอเค เห็นไหมครับปูเหลือมเรื่องนะครับเหลือมแดงนะครับพอสักผักเราก็ใช้อ่าหยานัดนะครับ
อ๋อใส่
ลงไป
ใส่ตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
กับผมใช้ลงไปเลยกับผม
ตามตามเลยไม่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 ต้องรอเดือด
ไม่ต้องรอให้เดือดพอเดือดมันจะแตกมัน
โอเคครับ
โอเคพอใช้ยานัดเสร็จตอนนี้เราก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ
ครับ
ครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับแล้วก็ตามด้วยใบกรูดครับ
ตามเลยไม่รูด
คุกโบกับใบกรูดครับเก็บมาแล้วไหมกับใบกรูดจากต้น
ครับครับครับ
โอเคเก็บมาแล้วนะครับใบกรูดใช้ลงไปเลยครับสุดท้ายเปื่อนใช้ใบกรูดนะครับ
ตัวมัน ตัวมันครับผมมันน้ำหวานนิดนึง
พอมันเหลือม่อมเราก็ยกนะครับ หัวตึนใช่หนอกตาพี่
ท่านผู้ชมครับในระหว่างที่รอเมนูนี้สุกก่อนจะเข้าหมดกันชิมเดี๋ยวเราไปติดตามชมที่มาที่ไปแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกันสักเล็กน้อยครับ
ปิดตาอยู่ตอนนี้นะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตของเรานะคะก็เป็นมหาวิทยาลัย ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เรา เริ่มจากการเป็นวิทยาลัยครูมาก่อนนะคะและปัจจุบันก็ยังรู้จักกันในนามวคค่ะ เรามีเนื้อที่อยู่ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะคะซึ่งเราได้รับบริจาคที่ดินจากท่านขุนเลิศโภคารักษ์นะคะซึ่งเป็นคหบดีชาวภูเก็ตที่เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษานะคะปัจจุบันลูกหลานของท่านคุณวิบูลย์ชัยนรนองนะคะท่านก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและท่านก็ยังเข้ามาช่วยเหลืออยู่นะคะดังนั้นก็จะเห็นว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเติบโตมาจากท้องถิ่นภูเก็ตจริงๆขณะนี้เรามีนักศึกษา มาจากทุกแห่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ ภูเก็ตเป็นเมืองที่ค่อนข้างสงบนะคะแล้วก็สามารถที่จะ หางานทำได้ในระหว่างที่เรียนนะคะแล้ววิทยาลัย ใหม่ที่เราเพิ่งตั้งเมื่อปีที่แล้วก็คือวิทยาลัยการท่องเที่ยวนานาชาตินะคะเนื่องจากว่าท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่เน้นเรื่องการท่องเที่ยวดังนั้นจึงต้องการบุคลากรที่ออกไปทำงานในด้านนี้ปัจจุบันเรามีนักศึกษาประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนค่ะเราเปิดสอนตั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกค่ะหน้าที่หลักอีกอันหนึ่งของเราก็คือทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะคะโดยเฉพาะศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นทางภาคใต้ โดยที่มหาวิทยาลัยจะมีโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะคะสาขาวิชาแต่ละสาขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอนโดยตรงนะคะเกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรม นะคะก็จะพยายาม บูรณาการในการเรียนการสอนของตัวเองนะคะเพื่อให้นักศึกษาของเราเนี่ยมองเห็นความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะเช่นจังหวัดภูเก็ตเราก็จะมี การเพ้นภาพปะเต๊ะมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ดังนั้นทั้งอาจารย์ครูบาอาจารย์นักศึกษาทุกคนก็จะตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขนะคะทุกคนมีความสุขที่จะได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะช่วยเหลือพี่ป้าน้าอาในการที่จะสืบสาน อาชีพของเขาเพื่อไม่ให้หายไปจาก สังคมของเรานะคะ
นะคะการบริการวิชาการแล้วก็การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมที่เราสามารถที่จะพูดกับลูกศิษย์ของเรารุ่นต่อรุ่นได้โดยมีหลักการนะคะและก็มีกระบวนการในการทำงานที่ชัดเจนนะคะเกิดความยั่งยืนนะคะในงานโดยเฉพาะในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นใต้นะคะเท่ากับเป็นการค้นหาค้นพบให้กับสังคมให้กับ สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นใต้ไปด้วย
สาขาคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะเราสังกัดอยู่ในคณะวิทย์ค่ะก็เราจะเรียนแบบคหกรรมโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการเรียนการสอนค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สาขาวิชาสารสนเทศศาสตร์นะคะเป็นสาขาที่นำเสนอพวกข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะก็ส่วนหนึ่งก็คือนำเสนอภูมิปัญญาของที่ภูเก็ตซึ่งมองว่ามันกำลังจะหายไปดังนั้นก็เลยนำ ข้อมูลเรื่องนี้นะคะแล้วก็ให้เชิญภูมิปัญญามาสาธิตในวิชาเรียนเป็นการเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อไปค่ะ
ทรัพยากรมนุษย์เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดการพัฒนาคุณภาพหรือว่าช่วยกันส่งเสริมนะคะให้เขาได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะคะเขาจะได้มีที่ยืนอยู่ในสังคมของเรางั้นก็วันนี้นะคะก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะได้ดูรายการของเรานะคะแล้วก็เห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เราก็ได้ทราบแนวนโยบายและประวัติที่มาของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแห่งนี้กันแล้วครับ มาถึงเมนูเด็ดของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้ก็พร้อมเข้าโหมดการชิม
ปิดตาอยู่ตอนไหนแล้ววันเขาตา
โอเคนะครับ
อย่าเลยนอนใกล้เด้งอยู่เลย
กับผม ก็เดี๋ยวเรากระยกนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เมนูเตได้รังสรรค์เตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตกาเซ็ตสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็เชิญท่านผู้บริหารครับนะทุกท่านเดี๋ยวด้วยคณะอาจารย์รวมจิ้มมันก่อนครับผมจิ้มได้ว่ารสชาติของอาหารเดี๋ยวได้รังสรรค์วันนี้รสชาติมันจะเด็ดแค่ไหนอ่าฝีมือของกุ๊กกุ๊กกูครับผม คือกุ๊กกุ๊กกูบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า
นี่มันร้อยตีบ
สุภาพสตรี
ไม่ร้อยทิปโกมิดกับ ไม่ต้องหมากนะครับเดี๋ยวมดกับ
ชิมน้ำก่อนนะชิมแกงดูก่อน
อ่าครับ
อืมหอมที่นะ
ครับ
หอมที่น้อยๆ
อ่า
หน่อยเนาะ
อืมน้อย
รสชาติเป็นไงครับ
ร้อย
ๆร้อยร้อยร้อย
ร้อยเนี่ยเราจะนี้เลยครับ
ได้ มีรสชาติอะไรนะย่าหนัด
อืม
สับปะรดภูเก็ตเนี่ยค่ะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะอืมออกเปรี้ยวนิดๆหวานนิดหน่อยโอเคเลยอ่ะเราชิมปูนะคะชิมปูชิมปูโอ้ปูเนื้อแน่นมาก
ออกออก อ่าเปรี้ยวนิด หวานนิดหน่อย อ่า ยก อ่าครับ
มากแล้วครับ
เนาะอืมอืม อืม
อืม
เนื้อปูหวาน
อ่า
เลยโว้ย ทาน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 
ร้อยไม้กับร้อยไม้
โอ้ มันออกหวานๆเนอะเพราะว่าไอ้ที่จริงรสชาติทางภูเก็ตเนี่ยเขาจะออกหวานๆหน่อยๆ
ครับ
อ๋อ
มันหวานนำ
ครับ
อ๋อ
ตอบก่อนกับว่าร้อยไม้
ร้อยร้อยร้อย
ถ้าไม่ร้อยกว่าเลยได้เลยครับเดี๋ยว เราผมไม่ไม่ได้เป็นกุ๊กเอง
ยอดเลย นี่แหละใต้เลย
เลยเลย
ของใต้เลย
ใต้ภูเก็ตไหมพี่
แกงกะทิ
อ๋อ
ของใต้จะไม่เหมือนภาคอื่น
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามีกลิ่นซีฟู้ด
ครับ
แล้วสับปะรดภูเก็ต นักท่องเที่ยวทั้งโลกรู้ว่าไม่เหมือนสับปะรดที่ไหนเลยเพราะนั้นเนี่ยแกงใต้แบบภูเก็ตแท้
อ๋อ
โอ้
โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ ครับ สุดยอด
ผมไม่น่าดี
โอ้ครับผมอาจารย์กุ้งครับ
ในกุ้งในกุ้ง
อ่าชิมน้ำก่อนนะครับ
ครับผม
ออกหวานหวาน
เผ็ดนิดหน่อย
นิดหน่อยครับนี่
ก็ถ้ามาคือแสดงว่ากินได้ทั้งครอบครัว
ครับกินได้กินได้ครับ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
นี่ผมไปหาของเด็ดเลยนะ
อาจารย์กุ้งจะทำการห่มไก่ ลองห่มแล้วว่า มันจะปอบไหม
มันครับบะข้าวเครื่องครับ มันมันเนื้อปูมันหวานหวานหลอดอ่าทับหลอดครับป้านครับ
โป้งโป้งกับบ้าน กูกูได้รังสรรค์เมนูอาหารมาเลยวันนี้ กินไหมตี
อืม มันออกหวานมากว่าเปรี้ยวนะ
หวานอมเปรี้ยวแต่หวานมากว่า
เออแต่มันอม
นึกอะไรอยู่เนี่ย
ร้อยครับ
<laughs> ร้อยอย่างเดียวไม่ได้คือต้องต้องมีอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ตกทิพย์เลย
ไม่ตกทิพย์เลย
โอเคครับพอแล้วครับ
ผมจะตีกุ๊กเดียวนี่แหละ
นานหรือยัง
ก็บอกมันหอม ถึงความสดถึงมันได้มาตัดกับความหวานของ อย่างนั้น ไอ้น้องรัก
โอเคครับกูกูกู
กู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 
ท่านผู้ชมครับเมนูเตเรรังสรรค์ไว้เตราชภัฏภูเก็ตวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็มันจะทำการชิมลองชิมแล้วว่ารสชาติอาหารเตเรรังสรรค์ไว้วันนี้รสชาติมันจะได้มันจะกินได้ไหม รสชาติ ผ่านอ่าท่านผู้ชมครับ วันนี้ ทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะทริปนี้นะครับนะทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะมาอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์คณะอาจารย์ผู้บริหารก็ได้พาทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะไปเที่ยวไปชมไปชิมของเด็ดของร้อยของดีของจังหวัดภูเก็ต ก็ต้องขอบคุณคณะอาจารย์และคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ ครับที่ให้เกียรติทีมงานรายการตีหม้อเคาะกระทะครับผมครับผม ท่านผู้ชมสามารถรวมมนุษย์วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ไปรวมๆกับรายการตีหม้อเคาะกระทะได้ครับโดยการกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พบกันไปในรายการตีหม้อเคาะกระทะ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับเมนูนี้เราได้ชิมได้ร้อยได้บายใจกันแล้วและทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้แค่ส่วนหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตยังมีหลากหลายเรื่องราวดีๆรอท่านไปค้นหาอยู่ครับ วันนี้ก็อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งปัญญาได้เรียนรู้วิถีต่างถิ่นต่างแดนกับหลากหลายชาติพันธุ์ที่ผสมผสานเพื่อการอยู่ร่วมกันของสังคมมนุษย์ธรรมชาติและโลกใบนี้โดยมีอาหารเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ให้ชุมชนท้องถิ่นและเมืองขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้ในรูปแบบเมืองท่องเที่ยวยกระดับวัตถุดิบจากท้องถิ่นให้เป็นอาหารจานเด็ดจานหรูไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากแดนไกลและคนในชุมชนได้รับรู้รสชาติอาหารไทยอาหารปักใต้บ้านเราทางวัตถุดิบและรสชาติไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแหล่งเพาะบ่มองค์ความรู้และปัญญาที่เล็งเห็นความสำคัญของชุมชนท้องถิ่นและภูมิปัญญาบรรพบุรุษหยิบเอาความคิดแนวนโยบายและปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมจนกลายเป็นวิดีโอคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานในการเรียนการสอนทางนักศึกษาและบุคคลทั่วไปครับ ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตและผู้บริหารทุกๆท่านที่ให้โอกาสพวกเราชาวตีหม้อเคาะกระทะได้เป็นสื่อกลางในการกระจายองค์ความรู้อันนี้ อี พี นี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับท่านผู้ชม แลแล้วตกใจแลแล้วบายใจก็อย่าลืมกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการสร้างผลงานที่ดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ตีหม้อเคาะกระทะและผมคนใต้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ติดตามมาตั้งแต่ตั้งแต่ประเดี๋ยว ผมเหมือนกันครับครับผมเร็วไปพบกัน